ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศได้มาฟังเรื่องราวจากรายการท่องแดนพุทธภูมิมาสู่การออกอากาศที่ใช้ระบบ เอ ไอ ในการนำเสนอเรียกว่าพอดแคสต์ นะซึ่งวันนี้จะเป็นรายการพิเศษที่อยากจะนำพาท่านทั้งหลายไปรู้จักเรื่องราวที่สำคัญ ซึ่งน้อยคนจะรู้นั่นก็คือเรื่องราวของพระสงฆ์จีนรูปหนึ่ง ซึ่งประวัติไม่ธรรมดานั่นก็คือท่านเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์เสวียนจ้างหรือพระถังซัมจั๋ง และ ท่านเองก็ได้มีโอกาสได้มาบวชในอาณาจักรทวารวดี ซึ่งก็คืออาณาจักรของไทยในยุคแรกนั่นเอง เรื่องราวของท่านน่าสนใจมาก ซึ่งน้อยคนจะรู้เรื่องราวเหล่านี้ ข้อมูลเหล่านี้เราได้รับมาจากหนังสือรายงานพุทธอาณาจักรที่ปฏิบัติกันในอินเดียและแหลมมาลายู ซึ่งบันทึกโดยพระอาจารย์อี้จิง ซึ่งเป็นพระสงฆ์จีนที่เดินทางไปอินเดียพ.ศ. หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ และหนังสือพระสงฆ์จีนในอินเดีย ทั้งสองเล่มนี้ก็เป็นข้อมูลที่จะเป็นเชิงลึกให้เราท่านทั้งหลายได้ศึกษาความเป็นไปเป็นมาของพระสงฆ์รูปนี้ท่านมีชื่อว่าพระมหายานประทีป เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเรียนเชิญทุกท่านได้รับชมรับฟังไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การร่วมสำรวจเรื่องราวเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าทึ่งมากๆเลยค่ะ เป็นเรื่องชีวิตของพระภิกษุจีนรูปหนึ่งที่อ๋อหลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อท่านเท่าพระอาจารย์ของท่าน
ครับ พระถังซัมจั๋งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พระเสียนจ้างหรือพระถังซัมจั๋งนั่นเอง แต่ว่าศิษย์เอกของท่านรูปนี้ชื่อพระมหายานประทีปหรือจื้อสิงฝ่าซื่อ ชีวิตท่านนี่ก็น่าติดตามไม่แพ้กันเลยนะคะ เหมือนพล็อตหนังผจญภัยดีๆเรื่องหนึ่งเลยค่ะ แล้วข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้นี่โอ้ก็มีที่มาที่ไปชัดเจนนะคะ มาจากบันทึกของพระอาจารย์อี้จิง
อ๋อ ท่านอี้จิงผู้บันทึกพระสงฆ์จีนในอินเดีย
ใช่เลยค่ะ ซึ่งท่านอี้จิงเนี่ยก็คือผู้ที่ร่วมเดินทางแล้วก็เอ่อผ่านร้อนผ่านหนาวมากับพระมหายานประทีปโดยตรงเลยทำให้เรื่องราวมันมีรายละเอียดที่น่าเชื่อถือมากๆค่ะ วันนี้เราจะก็จะมาลองไล่เรียงเส้นทางชีวิตที่เอ่อค่อนข้างโลดโผนของท่านกัน ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่จีน การใช้ชีวิตตอนเด็กๆในดินแดนทวารวดีที่แบบเชื่อมโยงกับไทยเราอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
ครับ อันนี้น่าสนใจมาก
แล้วก็การกลับไปบวชกับพระถังซัมจั๋งและการเดินทางครั้งสำคัญไปอินเดีย ซึ่งก็เต็มไปด้วยอุปสรรคความท้าทายต่างๆ ที่เอ่อสะท้อนอะไรหลายอย่างเกี่ยวกับยุคนั้นด้วยค่ะ
ครับ และจุดที่น่าสนใจมากๆอย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือความเชื่อมโยงแรกเริ่มกับดินแดนที่เป็นประเทศไทยปัจจุบันนี้แหละครับ อาณาจักรทวารวดี
ค่ะ
ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องปกติเลยนะครับ ที่เราจะพบเรื่องราวของพระจีนที่มีจุดเริ่มต้นแบบนี้ มันทำให้เราเห็นภาพการไหลเวียนทางวัฒนธรรม ศาสนาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตั้งแต่ศตวรรษที่เจ็ดนะครับ ซึ่งมันซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยชีวิตท่านกันเลยดีกว่า พระมหายานประทีปหรือชื่อจีนคือจื้อสิงฝ่าซื่อ ท่านเกิดที่เมืองไอ่โฉมณฑลหูหนานประเทศจีนนะคะ แต่ว่าชีวิตวัยเด็กท่านก็เอ่อไม่ได้อยู่ที่จีนนานนัก
ครับ เห็นว่าตามครอบครัวมาค้าขาย
ใช่ค่ะ ครอบครัวท่านเป็นพ่อค้าก็เลยต้องเดินทางมาค้าขายไกลถึงดินแดนที่บันทึกจีนโบราณเรียกว่าโถโหเลาโปตี
ครับ โถโหลาววตี ซึ่งนักวิชาการส่วนใหญ่ก็เอ่อค่อนข้างจะเห็นตรงกันนะครับว่าน่าจะหมายถึงอาณาจักรทวารวดี
อ๋อ ทวารวดีบ้านเรานี่เอง
ใช่ครับ โบราณสถานสำคัญในประวัติศาสตร์ไทยเราเลย มีศูนย์กลางอยู่แถบนครปฐม แล้วก็มีอิทธิพลกว้างขวางในยุคนั้น และจุดสำคัญจริงๆที่บันทึกไว้ก็คือ ท่านบวชเป็นพระภิกษุครั้งแรกที่ทวารวดีนี่เองนะครับ
โอ้ บวชที่นี่เลยเหรอคะ
ใช่ครับ แม้จะไม่ได้ระบุชื่อวัดหรือเมืองชัดเจน แต่การที่ท่านเริ่มต้นเส้นทางธรรมในดินแดนแถบนี้ ก็แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ทางศาสนาที่มันหยั่งรากลึกในภูมิภาคนี้มานานแล้วครับ
ชีวิตท่านนี่ดูเหมือนจะผูกพันกับการเดินทางมากๆเลยนะคะ หลังจากบวชที่ทวารวดีแล้ว ท่านก็มีเหตุให้ต้องเดินทางกลับจีนอีกครั้ง
ครับ กลับไปกับคณะทูต
ใช่ค่ะ โดยร่วมเดินทางไปกับคณะราชทูตจีน นำโดยฐานซุย ซึ่งเดินทางกลับเมืองหลวงฉางอาน หรือซีอานในปัจจุบัน หลังจากเสร็จภารกิจแถวๆนี้ล่ะค่ะ อุษาคเนย์
ครับ การกลับไปฉางอานครั้งนี้ผมว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะ
ยังไงคะ
กว่านั้นคือพระอุปัชฌาย์ของท่านก็คือพระเสียนจ้าง
โอ้โห พระถังซัมจั๋งเลย
ใช่ครับ พระถังซัมจั๋งผู้ยิ่งใหญ่เลย ที่เพิ่งกลับจากการเดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกจากอินเดียมาได้ไม่นานเท่าไหร่เอง ทำให้พระมหายานประทีปได้โอกาสทองเลยครับ ได้ศึกษาธรรมโดยตรงกับปรมาจารย์อยู่ถึงสองปีเต็มๆ
โห ได้เรียนกับพระถังซัมจั๋งถึงสองปีนี่ น่าจะเป็นประสบการณ์ที่แบบล้ำค่ามากๆเลยนะคะ แต่แล้วท่านก็ตัดสินใจครั้งใหญ่อีกครั้ง
ครับไปอินเดีย
ใช่ค่ะ คือการขอลาพระอุปัชฌาย์เพื่อเดินทางไปศึกษาต่อที่อินเดีย ดินแดนต้นกำเนิดพระพุทธศาสนาเลย เอ๊ะ อะไรเป็นแรงผลักดันให้ท่านตัดสินใจแบบนั้นคะ ทั้งๆที่เพิ่งได้อยู่กับพระอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่แท้ๆ
ก็น่าจะเป็น ความปรารถนาที่แรงกล้ามากๆนะครับที่จะเข้าถึงแก่นแท้ของคำสอนโดยตรงจากแหล่งต้นกำเนิดเลยเหมือนกับที่พระอาจารย์ของท่านได้ทำสำเร็จมาแล้ว
อ๋อค่ะ
ซึ่งพระเสวียนจ้างเองท่านก็เข้าใจแล้วก็สนับสนุนนะครับไม่ได้ห้ามเลยแต่กลับให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์มากๆท่านบอกว่าในยุคนั้นนะครับราวๆพอศหนึ่งพันสองร้อยสิบสามการเดินทางทางทะเลหรือทางเรือเนี่ยมันปลอดภัยแล้วก็เร็วกว่าเส้นทางบกแล้ว
ท่านแนะนำว่ายังไงคะ
ซึ่งตอนนั้นเส้นทางบกนี้อันตรายมากขึ้นเยอะพระมหายานประทีปก็เลยเชื่อตามนั้นครับ
เส้นทางทะเลของท่านนี่ก็ถือว่าเป็นการผจญภัยย่อมๆเลยนะคะ เริ่มจากลงเรือที่กวางตุ้งทั้งใต้ของจีน แล้วก็อาศัยไปกับเรือสินค้าของชาวเปอร์เซีย
ครับผ่านสุมาตรา
ใช่ค่ะ ผ่านเกาะสุมาตรา แล้วก็ไปขึ้นฝั่งที่เกาะลังกา หรือศรีลังกาในปัจจุบัน
ครับที่ลังกาท่านพักอยู่ประมาณสามสัปดาห์ก็ไม่ได้พักเปล่านะครับไปนมัสการพระเขี้ยวแก้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญแล้วก็นำของจากจีนไปถวายด้วย
ค่ะ
จากนั้นก็เดินทางต่อทางเรือข้ามมายังฝั่งตะวันออกของอินเดียตั้งใจจะไปขึ้นบกที่ท่าเรือตามริลิปติ
ตามริลิปติ
ครับซึ่งเป็นเมืองท่าสำคัญใกล้ๆกับเมืองโคกาตาในปัจจุบันครับ
แต่ว่าแต่ว่าก่อนจะถึงฝั่งฝันเนี่ย ก็เอ่อดันเจอเรื่องระทึกขวัญซะก่อน
ใช่ครับโดนปล้น
โหเล่ากันว่าขณะเรือล่องอยู่ในแม่น้ำสายหนึ่งก่อนจะถึงท่าเรือตามริลิปติ ก็ถูกกลุ่มโจรบุกปล้นเลยค่ะ
โหน่ากลัวมาก
ไม่ใช่แค่เสียทรัพย์สินมีค่าไปทั้งหมดนะคะแต่เรือที่โดยสารมาก็ถูกทำลายไปด้วย โชคดีที่พวกโจรยังไว้ชีวิตท่านกับผู้ร่วมทางคนอื่นๆก็เลยต้องระหกระเหนเดินเท้าต่อพร้อมชาวอินเดีย
ครับ กว่าจะถึงเมืองท่าตามริลิปติได้ก็เรียกว่าเริ่มต้นชีวิตในอินเดียด้วยความยากลำบากสุดๆเลยนะครับ
สุดๆเลยค่ะ
การเผชิญหน้ากับอันตรายถึงชีวิตตั้งแต่เริ่มต้นแบบนี้ก็น่าจะทดสอบศรัทธาแล้วก็ความตั้งใจของท่านอย่างมากเลยนะครับ พอไปถึงตามริลิปติท่านก็ไม่ได้ย่อท้อนะ
ค่ะท่านทำยังไงต่อคะ
อับพำนักแล้วก็ตั้งใจศึกษาพระธรรมที่วัดแห่งหนึ่งในเมืองนั้นท่านใช้เวลาถึงสิบสองปีนะครับในการเรียนภาษาสันสกฤตศึกษาพระสูตรต่างๆอย่างเข้มข้นเลย
สิบสองปีนานมากนะคะ
นานมากครับบันทึกบอกว่าท่านชอบท่องจำนิทานสูตรแล้วก็พระสูตรอื่นๆแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอย่างแท้จริงที่จะเข้าใจคำสอนให้ลึกซึ้งให้ได้
สิบสองปีนี่เหมือนเป็นการเตรียมตัวครั้งใหญ่เลยนะคะ แล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนอีกครั้ง เมื่อท่านได้ข่าวว่ามีพระภิกษุจีนอีกรูป เดินทางมาถึงท่าเรือตามมลิปติ
อ่าพระอาจารย์อี้จริง
ใช่แล้วค่ะ คนนั้นก็คือพระอาจารย์อี้จิง ผู้บันทึกเรื่องราวที่เรากำลังคุยกันอยู่นี่เอง พอทราบข่าวปุ๊บ พระมหายานประทีปก็แสดงน้ำใจเลยนะคะ พาคณะพระอินเดียจากวัดไปต้อนรับถึงท่าเรือ แล้วก็นิมนต์มาพักที่วัดเดียวกัน
ครับการพบกันของสองพระเถระชาวจีนในต่างแดนครั้งนี้ก็นำไปสู่การตัดสินใจครั้งสำคัญ
คืออะไรคะ
นั่นคือการเดินทางร่วมกันไปยังพุทธคยาสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าแต่การเดินทางในอินเดียยุคนั้นอย่างที่เกริ่นไปแล้วว่ามันอันตรายมากจริง
ใช่ค่ะ โจรเยอะ
ๆครับโจรผู้ร้ายชุกชุมมากการเดินทางลำพังหรือกลุ่มเล็กๆนี่เสี่ยงสุดๆโชคดีที่มีข่าวว่ากำลังจะมีคณะพ่อค้ากลุ่มใหญ่หลายร้อยคนเลยเดินทางไปทางนั้นพอดี
อ๋อ ค่ะ
ทั้งสองท่านก็เลยตัดสินใจขอร่วมเดินทางไปกับคาราวานนี้เพื่อความปลอดภัยซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นสภาพสังคมความไม่มั่นคงในยุคนั้นได้ดีทีเดียวครับ
อืม แม้จะไปกับกลุ่มใหญ่แล้วนะคะ ก็ยังไม่วายเจอเรื่องไม่คาดฝัน โดยเฉพาะกับพระอาจารย์อี้จิง
ใช่ครับเหตุการณ์ระทึกขวัญอีกแล้ว
มีบันทึกเล่าว่าก่อนจะถึงพุทธคยาประมาณสักสิบวัน เส้นทางต้องผ่านภูเขาสูงป่าทึบ ช่วงนั้นเองค่ะ พระอาจารย์อี้จิงเกิดป่วยกระทันหัน
อ้าว
ทำให้เดินช้าลงจนพลัดหลงจากกลุ่มหลัก ซึ่งมีพระมหายานประทีปกับพระอื่นๆล่วงหน้าไปก่อนแล้ว ท่านอี้จิงถูกทิ้งไว้ท้ายหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในสภาพที่อ่อนเพลียแล้วก็เป็นไข้ ตอนนั้นก็มืดค่ำพอดีเลยค่ะ
โหตรงนี้เลยครับที่แสดงให้เห็นถึงปฏิภาณไหวพริบแล้วก็ความเข้มแข็งทางจิตใจของพระอาจารย์อี้จิงอย่างน่าทึ่งเลย
เกิดอะไรขึ้นคะ
ผิวขาวกว่าคนท้องถิ่น
ค่ะ
ก็เลยรีบแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าเลยเอาโคลนมาทาตัวให้ดำปี๋เลยครับพอโจรมาเจอง้างธนูจะยิงท่านก็ตั้งสติร้องบอกไปว่าเป็นสมณะแล้วก็เดินเข้าหาเลย
กล้าหาญมากค่ะ
ครับแต่โจรก็ยังปล้นทุกอย่างนะแม้กระทั่งสบงจีวรประคตเอวก็ไม่เหลือเลยมีแค่ไม้เท้าอันเดียวตอนนั้นท่านคิดว่าไม่รอดแน่แล้ว
ค่ะ
ก็เลยตั้งจิตระลึกถึงพระศรีอริยเมตไตรซึ่งตามความเชื่อคือพระพุทธเจ้าองค์ถัดไปในอนาคตน่ะนะครับปรารถนาจะไปเกิดในยุคของพระองค์แต่เหมือนปาฏิหาริย์มีจริงนะครับพวกโจรกลับเปลี่ยนใจปล่อยท่านไปในสภาพเปลือยเปล่า
เหลือเชื่อจริงๆค่ะ พอรอดมาได้ท่านอี้จิงก็ต้องเดินตามหากลุ่มในสภาพแบบนั้นเลยนะคะ
ครับลำบากมาก
จนไปถึงหมู่บ้านถัดไปก็ตะโกนเรียกหาพระมหายานประทีป พอพระมหายานประทีปได้ยินเสียงรีบออกมาดู ก็ตกใจมากเลยค่ะที่เห็นสภาพพระอาจารย์ทั้งป่วยทั้งไม่มีจีวร
ครับคงตกใจจริงๆ
ท่านก็รีบไปหาจีวรจากพระรูปอื่นมาให้ แล้วก็ตัดสินใจให้คณะพักรอที่หมู่บ้านนั้นเลย จนกว่าพระอาจารย์อี้จิงจะหายดีแล้วค่อยเดินทางต่อไปพุทธคยาด้วยกัน เหตุการณ์นี้ยิ่งตอกย้ำถึงมิตรภาพความเอื้อเฟื้อในหมู่ผู้ร่วมเดินทางแสวงธรรมจริงๆนะคะ ในที่สุดนะคะคณะเดินทางก็มาถึงพุทธคยาจนได้ พระอาจารย์อี้จิงท่านบันทึกความรู้สึกของพระมหายานประทีปตอนที่ได้กราบต้นพระศรีมหาโพธิ์ไว้ด้วยค่ะ
ครับ ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
ท่านบอกว่าท่านปีติมากจนน้ำตาไหลพรากเลย นึกถึงความยากลำบากที่ผ่านมากว่าจะมาถึงที่นี่ได้ แล้วก็รู้สึกน้อยใจในบุญวาสนาตัวเอง ที่เกิดมาห่างไกลพุทธภูมิจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เป็นภาพที่เอ่อสะเทือนอารมณ์มากๆค่ะ
ครับ เข้าใจความรู้สึกท่านเลย หลังจากซึมซับบรรยากาศที่พุทธคยาแล้ว ทั้งสองท่านก็มุ่งหน้าต่อไปยังนาลันทา
นาลันทามหาวิทยาลัยสงฆ์อันยิ่งใหญ่
ใช่ครับ ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกยุคนั้นเลย เปรียบเสมือนศูนย์กลางความรู้ทางพุทธศาสนาที่นาลันทานี่เอง พวกท่านได้พบพระจีนอีกรูปหนึ่ง คือพระอาจารย์อู่ชิง หรือบ่อเฮง
อ๋อ เจอเพื่อนร่วมชาติอีก
ครับ กลายเป็นกลุ่มพระจีนสามรูปเลย ร่วมกับพระอินเดียอีกสิบรูป เดินทางต่อไปยังกุสินารา เพื่อไปสักการะสถูป สถานที่ปรินิพพาน หรือการดับขันธ์ของพระพุทธเจ้าครับ
จากนั้นชีวิตของพระมหายานประทีปก็ดูเหมือนจะเป็นการผสมผสานนะคะ ระหว่างการศึกษาอย่างลึกซึ้งกับการจาริกแสวงบุญ
ครับ เรียนด้วย ปฏิบัติด้วย
ท่านกลับไปศึกษาที่นาลันทากับพระอาจารย์อี้จิงอีกหลายปี แล้วก็ออกเดินทางไปตามสังเวชนียสถานสำคัญสำคัญอีกหลายแห่ง เหมือนเป็นการตามรอยพระพุทธบาทเลยค่ะ เช่น เมืองสังกัสสะ สาวัตถี โกสัมพี พาราณสี
ครับ แล้วก็กลับมานาลันทาอีก
ใช่ค่ะ เป็นวงจรของการเรียนรู้และปฏิบัติธรรมที่น่าทึ่งมากจริงๆ
ครับ ในช่วงบั้นปลายชีวิต ท่านเลือกที่จะย้ายมาจำพรรษาที่วัดมหาปรินิพพาน เมืองกุสินารา
อ๋อ ที่เดียวกับที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน
ใช่ครับ สถานที่ที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานนั่นเอง ท่านตั้งใจศึกษาธรรมอย่างแน่วแน่ มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะได้ไปเกิดในยุคพระศรีอริยเมตไตร ถึงกับวาดภาพนาคปุษบา ซึ่งน่าจะเป็นสัญลักษณ์แทนความตั้งใจจริงนี้ เก็บไว้กับตัวเสมอเลยครับ
มีเรื่องราวเล็กๆที่สะท้อนความรู้สึกในช่วงท้ายของท่านด้วยนะคะ คือห้องที่ท่านพักในวัดมหาปรินิพพานเนี่ย บังเอิญเป็นห้องเดียวกับที่พระอาจารย์เต่าจี้ พระจีนอีกรูปที่ท่านรู้จักคุ้นเคยตั้งแต่สมัยอยู่วัดที่ฉางอาน
อ๋อ พระที่รู้จักกันมาก่อน
ใช่ค่ะ ท่านเต่าจี้เพิ่งมรณภาพไปไม่นานก่อนที่พระมหายานประทีปจะมาถึง พอท่านเข้าไปเห็นตำราภาษาจีน สันสกฤต แล้วก็เข้าของเครื่องใช้ของเพื่อนพระภิกษุร่วมชาติวางอยู่ ท่านถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยค่ะ
อืม เข้าใจเลยครับ
นึกถึงวันเก่าๆ ความพลัดพราก แล้วก็ความอ้างว้างของการจากไปในต่างแดน มันคงเป็นความรู้สึกที่ซับซ้อนมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ และท้ายที่สุดพระมหายานประทีปก็ได้มรณภาพอย่างสงบณวัดมหาปรินิพพาน เมืองกุสินาราแห่งนี้นี่เอง
ไม่ได้กลับจีน
ครับ ท่านไม่ได้กลับไปบ้านเกิดที่จีนอีกเลย ซึ่งต่างจากพระอาจารย์เสวียนจ้างที่สามารถนำความรู้และพระคัมภีร์กลับไปเผยแผ่ที่จีนได้อย่างยิ่งใหญ่ ชีวิตของท่านจบลงที่อินเดีย ดินแดนที่ท่านทุ่มเทชีวิตเพื่อมาแสวงหาธรรมครับ
ฟังจบแล้วก็อดรู้สึก เอ่อ สะท้อนใจไม่ได้นะคะ ชีวิตท่านคือการอุทิศตนอย่างแท้จริงเลย ทั้งความศรัทธา การเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล เผชิญอันตรายนับครั้งไม่ถ้วน เพื่อเป้าหมายทางธรรม แต่สุดท้ายก็ไม่ได้กลับบ้านเกิด
ครับ แต่มองในอีกมุมหนึ่งนะครับ การได้ละสังขารณกุสินารา สถานที่ปรินิพพานของพระพุทธเจ้า แม้จะห่างกันเป็นพันๆปี ก็อาจถือเป็นเกียรติสูงสุด เป็นความสมหวังในรูปแบบหนึ่งสำหรับพุทธสาวกก็เป็นได้นะครับ
ก็จริงนะคะ
สิ่งที่เรื่องราวของท่านตอกย้ำอย่างชัดเจนเลยคือ พลังของศรัทธา ความเชื่อมั่นในพระรัตนตรัยนี่แหละครับคือแรงขับเคลื่อนที่ทำให้การเดินทางอันยาวนานและยากลำบากขนาดนี้มันเป็นไปได้
ค่ะ
ถ้าไม่มีศรัทธานำทาง ผมว่าคงไม่มีใครยอมสละความสะดวกสบาย ความคุ้นเคย เพื่อไปเผชิญความไม่แน่นอนขนาดนี้แน่นอนครับ
นั่นสินะคะ เรื่องราวของท่านทำให้เราเห็นถึงความทุ่มเทที่น่าเหลือเชื่อจริงๆค่ะ คำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้ให้เราขบคิดกันก็คือ อะไรคือสิ่งที่มีค่ามากพอที่ทำให้คนคนหนึ่งยอมอุทิศทั้งชีวิต เดินทางไกลเผชิญอันตรายเพื่อไล่ตามความศรัทธา หรือการแสวงหาความรู้
ครับ แม้จะรู้ว่าอาจจะไม่ได้กลับไปเจอหน้าคนที่รัก หรือแผ่นดินเกิดอีกเลย
ใช่ค่ะ แล้วการได้ฟังเรื่องราวความมุ่งมั่นระดับนี้ทำให้เรามองเป้าหมายหรือความพยายามในชีวิตของเราเองเปลี่ยนไปบ้างไหมคะ อันนี้น่าคิดนะคะ